มากครับที่ในที่สุดก็ได้
ใช่
on แล้วภาคพิเศษ แต่ว่าถ้าถึงวันที่ อี พี สี่ on ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วจะไม่มีอีกแล้วก็
เออใช่
ก็คงแบบใจหายเหมือนกันครับ เพราะว่ายังไม่อยากให้จบ แต่ว่าก็ต้องจบ ที่เราเล่น
โอ้ยตอนนั้นก็ใจหายตรง feel แบบว่าจะไม่ได้ถ่ายทำ
แบบว่าใช่ตอนปิดกล้องใช่
นิ่งเฮียแล้ว ใช่ มันก็จะเป็น feel ที่แบบ เหมือนเราได้ส่งมันก็จะเป็น feel เหมือนได้ส่งตัวละครแบบถึงฝั่งแบบจริงๆแล้วอะไรเงี้ยฮะแต่ก็ใจหายครับ
จริงๆก็ไม่รู้ว่า
หนูเกื้อไม่ค่อยอ้อนขนาดนั้นนะหนูนิวอ้อนกว่าเยอะ
เออ <laughs> ใช่ครับ
โอ้ยจริงๆไม่ได้แบบว่า worry เลยครับจริงๆแบบพี่เป็นหนูก็เป็นหนูอะไรเงี้ยมันเป็นตัวเองอยู่แล้ว
แล้วชอบให้เขาอ้อนไหมคะ
อ่าไหนอ้อนหน่อยเร็ว
ก็อยู่ทุกวัน
<laughs> อ้อนอ้อนอยู่ทุกวัน
<laughs> ไม่เอาไม่เอาให้ดูหรอก
ชื่อเพลงรักก็รักดีครับผม
รักก็รักดีครับอืม
เป็นเพลงแบบว่า main ของ Cutie Pie ทู You ครับผมใช่
อืมเพิ่งปล่อยไปเลยครับใช
ใช่แนวแนวคามิห่น่อยเพราะว่าแต่งกับพี่เอลฟูครับผมเราพี่เอลฟูหนูให้เสื้อครับผมเสื้อแจ็คเก็ตครับผมใช่
รู้สึกว่ายังไม่เคยให้ที่เป็นเสื้อผ้ากับเฮียเลยครับ ใช่ แล้วก็เห็นเฮียแบบแต่งตัวก็เลยแบบอยากจะลองซื้อเสื้อ เสื้อที่แบบว่าผมชอบครับ ตัวเนี้ยเห็นแล้วรู้สึกว่าเออสวยมากเลย ก็เลยแบบเอาเลย จริงๆอยากได้เองด้วยครับ
ของเฮียของเฮียเป็น amp ครับผมแล้วก็เป็นไมค์ร้องเพลงครับที่สามารถปรับจูนได้เฮียหนูชอบแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วรู้รู้สึกว่าหนูก็มีทุกอย่างแล้วแต่สิ่งเนี้ยยังไม่มีใช่ก็เอาไมค์ไปร้องที่บ้านเลยปรับจูนได้เหมือน